ตอนนี้กำลังมาเฮ็ดฝาย อุปกรณ์ เก็บไปแล้ววันมาไทย ตอนนี้อยู่ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ กั้นน้ำไว้ใส่ในไฮฟังตัวนี้ครับ อันนี้ฟังนี่ก็เป็นของลุง ฟังนี่น้ำกำลังเอ่อขึ้นมาแล้ว ส่วนฝั่งนี้ น้ำยังไม่มีไหลเพราะว่ามันต้องลอยมันหล่นฝายกัน อึ๊บโอ้ เริ่มจะเคียงหัวเข่าได้ครับเนี่ย กัน บ่โดนบันไดได้นี่ พี่น้ำใสมันอยู่ทางพี่ ไปหาปลามาปล่อยอยู่ นี่ทางนี้น้ำใสแล้วเพราะทางนี้มันเป็นต้นน้ำ เพราะนั้นมันคนเพราะว่ามัน นี่ละเอาเอาดินทรายยงนี่ละมองหัวมุมโค้งเนี่ย หัวมุมโค้งด้านนี้ จะต้องซ่อมอยู่ ครับ หัวมุมโค้งให้ของนี่ ระวังกอไผ่สองกอ กอไผ่กอนี่ผมว่ามันจะรอดบ่รอดหรอวะ ว่าพอน้ำมันถ่วมขึ้นมาแล้ว ก็สร้างมันเถอะเดี๋ยวค่อยปลูกก็ไม่ให้มันบ่รอด เพราะตรงหัวโค้งดักน้ำ นี่ไปไกลครับ โครงการฝายแมวครับ ไปกันสองจุดตรงนี้ก็บ่งไกลๆกัน กันจุดนี้มันแล้วกัน คิดว่าเอาปลามาลงอยู่ครับปลาหมอปลาหมอเทศ ลงจากพันตัว อย่าบอกใครเด้อว่ามีปลาอยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวจะคนคนปล่อยจะไม่ได้กิน ไม่ได้ขาย เดี๋ยวกันฝายตอนครับยังไม่แล้ว เหตุฝายชะลอน้ำครับ ทีมงานอินดี้มาผู้เดียว ที่นี่ป่ากระสังนะครับ ป่ากระสังเลยเนี่ย ฝายชะลอน้ำ กำลังเฮ็ดครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยภารกิจ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับกันไฟตอนนี้ เหลือเสริมเหล็กอีกแปดท่อนครับงบงบเปิดครับ นี่แหละเหล็กที่ตอกค้ำยันนี่นะครับเสริมอีกแปดท่อนดักด้านหนาบ่ ตอกดักด้านนี้ครับ ตอกดักด้านนี้ เสริมอีกแปดท่อน ฝั่งทางนี้สองท่อน ด้านหน้าอีกหกท่อน กันกระสอบทรายมันพลิกไปด้านหน้า ก็ถือว่าโอเคครับ ตอกลงไปเม็ดหนึ่งครับ ตอกลงไปในดินเม็ดหนึ่ง แข็งแรงทนทาน สู้น้ำได้แน่นอน หนาฝนมาลุ้นกันครับ หนาแรกนี่ชิวๆครับ พอ ครับ เดี๋ยวก็ถอนมันออกละ ถอนมัน นะครับปลามัน รอถอน รอคิวถอนครับ มีน้ำก็ ง่าย ต่อการเกษตร ครับ ที่แปลงนี้สี่ไร่ ต่อไประบบน้ำอยู่ในสวนนี่ครับโอเคมีพลังงานแสงอาทิตย์ในการ ดูดน้ำเข้าสวน สำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ก็เฮ็ดไปเรื่อย ตามงบ ครับตามงบ ตามงบ มีริมตลิ่งให้เดินให้ย่างโอเค ตอนนี้น้ำค่อยๆดันมา กอไผ่ตัวนั้นบนหายจะรอดเนาะ จมน้ำ แต่ว่าเป็นหยังดอกเดี๋ยวค่อย ปรับตรงหัวโค้งไหมเพราะว่ามันกินเข้ามาทีจากของลาย เวลาน้ำปลามา ต้องเสริมตรงหัวโค้ง ความสูง ของฝายก็อยู่ที่ระดับน้ำกับความลึกอยู่ที่ห้าสิบเซนครับ ไว้มันสูงกว่านี้กันสูงกว่านี้ก็ มันจะรับน้ำหนัก น้ำมากเกินไป เฮ็ดให้ฝายพังได้เอาแค่ความสูง ห้าสิบเซนแล้วก็ล้นครับตรงนั้นครับตรงที่ต่ำกับหมู่ตรงนี้ นี่ครับ กำหนดตรงนี้มันเป็นช่วงล้น ถ้ามันล้นบริเวณกว้างมันก็จะ เฮ็ดให้ริมตลิ่งมีโอกาสพังได้ให้มันล้นช่วงนี้ หน้าฝนก็มันเป็นปกติแหละ เอาแค่ล้นปกติมันอยู่ตรงนี้พอเพราะหน้าฝนมัน บ่โดน เนาะ อุปกรณ์กับบ่หลายนะครับมีค้อนมีมีดมีเชือก มีน้ำกิน เครื่องดื่มชูกำลัง กาแฟเต็มร้อยจก ถุงมือ เฮ็ดผู้เดียว ก็อยากหาปลามาปล่อยอยู่ปลานิ่นกับปลาหมอเทศนะครับสองอย่างปล่อยขากันไม่หลด ปล่อยแบบธรรมชาติไปเลย ก็ เขาให้อาจจะมือเว้นมือหรือซุ้มือไปอนาคตก็มาอยู่ประจำ ก็อย่ามาวันให้หัวอาหารมันแน่ เนาะ คอยติดตามต่อไปล่ะครับ ในเมื่อ เลือกที่ทำเกษตร มันก็ค่อยเป็นค่อยไป น้ำใสแห้ง มันนี้ว่า เรื่องไฟที่ เสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเสริม เหล็กอีกแปดท่อน รองบก่อน ครับ นี่แหละไฟ ไฟแมวทิดเปรม เสร็จเสร็จสำเร็จไปแล้วแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเสริมโครงอีกน้อยนึง ไปเรียบร้อยดีครับ ตอนนี้น้ำก็เพียงพอใส่ในการเฮ็ดเกษตรในไร่นะครับ ตอนนี้ก็เพียงพอ น้ำใสแห้ง ปานกระจกเงาเลย เป็นแนวปลามาเลี้ยงครับ